สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ป้าอยากจะมาพูดคุยเรื่องสีสัน กันหน่อยนะคะ ป้าเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีสีที่ชอบ และสีที่ไม่ชอบเป็นของตัวเองกันใช่ไหมคะ แต่ทราบกันไหมคะว่า แค่การเปลี่ยนสีเสื้อผ้า กระเป๋า หรือแม้กระทั่งสีผม ก็สามารถเปลี่ยนดวงชะตาของเราให้ดีขึ้นหรือแย่ลงได้อย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อท้องถิ่น หรือตามหลักฮวงจุ้ย ก็ได้กล่าวถึงสีที่ช่วยเสริมดวง และสีที่บั่นทอนดวงเอาไว้ค่ะ แน่นอนว่าอาจจะมีบางท่านที่ไม่เชื่อ และมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าเรื่องราวเหล่านี้มีเหตุผลที่น่าสนใจซ่อนอยู่ และหลายคนก็สัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ของมันจริงๆ วันนี้ ป้าจะขอเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะว่าสีต่างๆ นั้นมีลักษณะและพลังอย่างไรบ้าง และสีที่ว่ากันว่าจะฉุดดวงของเรานั้นคือสีอะไร มีผลกระทบแบบไหน ขอเชิญทุกท่านอยู่ฟังด้วยกันจนจบเลยนะคะ อี สีแดง พลังแห่งการเสริมดวง พอพูดถึงสีแดง ทุกท่านนึกถึงอะไรกันบ้างคะ อันดับแรกเลยคือสีของเปลวไฟใช่ไหมคะ ให้ความรู้สึกร้อนแรง มีพลัง และกระฉับกระเฉง แต่ในขณะเดียวกันก็น่าแปลกที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงได้ด้วย ในทางฮวงจุ้ย สีแดงคือสัญลักษณ์ของ พลังชีวิต ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเด็กเกิดมา เราก็เรียกว่าเด็กทารกใช่ไหมคะ เด็กแรกเกิดที่ตัวแดงๆ ร้องไห้เสียงดังจ้า นั่นแหละค่ะคือสัญลักษณ์ของพลังชีวิตที่แท้จริง นอกจากนี้ ในวัฒนธรรมจีนที่คนไทยเชื้อสายจีนคุ้นเคยกันดี ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็จะใช้สีแดงเป็นสีมงคล เพื่อเฉลิมฉลองกันใช่ไหม คะ นั่นก็เพราะเชื่อว่าสีแดงนำมาซึ่งโชคลาภและความเป็นสิริมงคลค่ะ ดังนั้น พลังของสีแดงจึงไม่ได้ดีแค่เรื่องสุขภาพเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลดีต่อเรื่องการงาน ช่วยเสริมพลังในการตัดสินใจ และความกระตือรือร้นอีกด้วย เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือต้องการแสดงภาวะผู้นำ ลองใช้สีแดงดูสิคะ แต่ว่านะคะ พลังของสีแดงนั้นรุนแรงมาก หากใช้มากเกินไปจนแดงไปทั้งตัว อาจจะกลายเป็นสิ่งกระตุ้นที่แรงเกินไปจนเกิดผลเสียได้ค่ะ เพราะฉะนั้น การใช้เป็นของชิ้นเล็กๆ เป็นจุดเด่น เช่น เนคไท ผ้าเช็ดหน้า หรือเครื่องประดับเล็กๆ ที่มองเห็นได้ง่าย จะให้ผลดีที่สุดค่ะ อีกเรื่องหนึ่งคือ ตามหลักฮวงจุ้ย สีแดงเป็นตัวแทนของทิศใต้ การนำดอกไม้สีแดงหรือของตกแต่งสีแดงไปวางไว้ทางทิศใต้ของห้อง ก็จะช่วยเสริมดวงได้ดีเช่นกันค่ะ และที่น่าสนใจคือ แม้ว่าสีแดงจะดูรุนแรงเกินไปสำหรับการเสริมดวงการเงินโดยตรง แต่เมื่อใช้คู่กับ สีเขียวเข้ม พลังของสีเขียวจะช่วยลดทอนความแรงของสีแดงลงอย่างพอเหมาะ และส่งเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้นได้ค่ะ ในทำนองเดียวกัน การใช้สีแดงคู่กับสีทองก็จะช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้เช่นกัน นี่คือการจับคู่สีที่ส่งเสริมกันนั่นเองค่ะ ลองนำสีแดงไปปรับใช้อย่างถูกหลักฮวงจุ้ยดูนะคะ พลังอันยิ่งใหญ่ของสีแดง จะช่วยคุณในจังหวะที่สำคัญของชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ R สีเขียว พลังแห่งการเยียวยา เวลาทุกท่านไปสวนสาธารณะแล้ว เห็นต้นไม้ใหญ่ที่เขี้ยวชออุ่ม หรือสนามหญ้าสีเขียวกว้างไกล รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างไหมคะ พอเข้าสู่ฤดูฝนที่อากาศเริ่มเย็นสบาย ต้นไม้ใบหญ้าก็พากันแตกหน่อผลิใบจนเขียวขจีไปทั่ว ทำให้โลกรอบตัวดูสดใส และทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ สีเขียวเป็นต้นกำเนิดของพลังชีวิตและมอบการเยียวยาให้เราได้อย่างมหาศาล จึงมีผลอย่างมากต่อการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ด้วยเหตุนี้ ในทางฮวงจุ้ย สีเขียวจึงเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพ การเจริญเติบโต การเยียวยา และความสามัคคี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อกันว่ามีพลังในการเสริมดวงด้านสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ สีเขียวเป็นสีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโทนร้อนและโทนเย็นพอดี และยังมีสิ่งที่เรียกว่า Iris Green Effect ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยบำบัดความเหนื่อยล้าของดวงตาและสมองได้ด้วยนะคะ มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ว่าการมองสีเขียว ช่วยให้ดวงตาผ่อนคลายและรู้สึกสบายขึ้นจริงๆ ค่ะ สีเขียวที่มีพลังในการเยียวยาเช่นนี้ ยังช่วยสร้างความสามัคคีและความน่าเชื่อถือได้อีกด้วย ดังนั้น การนำมาใช้เป็นเครื่องประดับหรือแฟชั่นชิ้นเล็กๆ ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างราบรื่นขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การวางต้นไม้ประดับไว้ทางทิศใต้ของห้องจะช่วยให้จิตใจสงบลง ลดความเครียด และเสริมดวงสุขภาพได้ ส่วนการวางไว้ทางทิศตะวันออกจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการรับข้อมูลข่าวสารและความรู้ค่ะ และเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ มีความเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์สีเขียว จะช่วยให้เงินที่จ่ายออกไปไหลกลับคืนมาได้ จึงเหมาะสำหรับคนที่อยากป้องกันการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและเพิ่มเงินอ้อมค่ะ เนื่องจากสีเขียวเกิดจากการผสมระหว่างสีน้ำเงินและสีเหลือง ในทางฮวงจุ้ยจึงมองว่าสีเขียวได้รับพลังจากทั้งสองสีนี้ มารวมกันค่ะ สีเขียวเป็นสีที่สำคัญมาก ในทางฮวงจุ้ย ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและเสริมดวงชะตาของตัวเองดูนะคะ สัน สีเหลือง พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม สีเหลือง อย่างสีผมของป้าเอง นี่แหละค่ะ เป็นสีที่สดใส และทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ในทางฮวงจุ้ย สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความร่าเริงและความสุข มีพลังหยางที่แข็งแกร่ง และหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมค่ะ ด้วยความที่เป็นสีสว่าง จึงให้ภาพลักษณ์ของการคิดบวก ฤดูร้อน และการเริ่มต้นใหม่ๆ ที่นำไปสู่การพัฒนา และเมื่อพูดถึงสีเหลือง หลายคนคงนึกถึงเรื่องเงินเงิน ทองทองเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว ในหลักเบญจธาตุ ดิน น้ำ ไม้ไฟ ทอง สีเหลืองเป็นตัวแทนของธาตุดิน ค่ะ ดินคือต้นกำเนิดของธาตุทั้งปวง และธาตุทอง โลหะ ก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากดินเช่นกัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่สีเหลืองมีความเกี่ยวข้องกับดวงการเงินค่ะ แต่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ สีเหลืองไม่ได้ช่วยเพิ่มเงินโดยตรงค่ะ ในฐานะที่เป็นธาตุดิน บทบาทของสีเหลืองคือการเป็นผู้สนับสนุน เปรียบเสมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่คอยบำรุงให้ธาตุทอง เจริญงอกงามขึ้นมาค่ะ และที่น่าสนุกก็คือ ในภาษาญี่ปุ่นคำว่า สีเหลือง สามารถพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่า ฟูมฟักความสุข ได้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าการแต่งตัวด้วยสีเหลืองทั้งตัว อาจจะดูแรงเกินไป แต่การใช้เป็นของชิ้นเล็กๆ ในแฟชั่นหรือเครื่องประดับจะช่วยสร้างความประทับใจที่สดใสและมองโลกในแง่ดีได้ ป้าขอแนะนำเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของธาตุดิน จึงเข้ากันได้ดีกับสีน้ำตาล ค่าสีเหลืองสื่อถึงการคิดบวก ส่วนสีน้ำตาลสื่อถึงความมั่นคง เมื่ออยู่ด้วยกันจึงเกิดความสมดุลที่ลงตัวค่ะ ส่วนเรื่องที่ว่ากระเป๋าสตางค์สีเหลืองช่วยเสริมดวงการเงินนั้น จริงๆ แล้วป้าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะมันจะทำให้เงินหมุนเวียนดี เกินไป คือมีรายรับเข้ามามาก แต่ก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปมากเช่นกันทำให้ขาดความมั่นคงทางการเงินค่ะ หากจะเลือกใช้ ควรเลือกเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลหรือสีเหลืองพาสเทลจะดีกว่าค่ะ สรุปคือ สีเหลืองเป็นสีที่ให้พลังงานและความสดใส แถมยังดีต่อดวงการเงิน แต่ถ้าใช้มากเกินไปก็จะทำให้รู้สึก กระสับกระส่ายและขาดความสงบได้ ดังนั้น เวลาจะใช้สีเหลืองตกแต่งบ้านก็ต้องระวังด้วยนะคะเซอร์สีน้ำเงิน พลังแห่งการชำระล้าง เมื่อพูดถึงสีน้ำเงิน หลายท่านคงนึกถึงท้องฟ้าสีครามใช่ไหมคะ ในทางฮวงจุ้ย เราจะแบ่งสีน้ำเงินออกเป็น สอง เฉดค่ะ คือสีฟ้าอ่อนแบบพาสเทล และสีน้ำเงินเข้มอย่างสีกรมท่า สีฟ้าอ่อนเป็นสัญลักษณ์ของความสงบและความน่าเชื่อถือ ส่วนสีน้ำเงินเข้มจะช่วยดึงดูดพลังงานบวก และเสริมดวงการงานค่ะ ดังนั้นควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานที่ เช่น ใช้สีฟ้าอ่อนในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอน และใช้สีน้ำเงินเข้มในห้องทำงานค่ะ สีฟ้าเป็นตัวแทนของ ธาตุน้ำ จึงมีคุณสมบัติของการไหลเวียนค่ะ จากแนวคิดเรื่องการไหลของน้ำนี้เอง ทำให้เชื่อว่าสีฟ้ามีพลังในการชำระล้างและหมุนเวียน ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้สดชื่น ทำให้ใจสงบและเพิ่มพลังในการตัดสินใจได้ดีค่ะ การใช้สีฟ้าอ่อนในห้องนอนจะช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าและความเครียด ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เหมือนกับว่าระหว่างที่เรานอนหลับ ดวงที่ไม่ดีก็จะถูกชำระล้างออกไปพร้อมกันเลยค่ะ และที่น่าสนใจคือ พลังแห่งความสงบของสีน้ำเงินยังสามารถช่วยระงับความอยากอาหารได้ด้วย จึงมีผลดีต่อการลดน้ำหนักค่ะ สำหรับใครที่ต้องการควบคุมอาหาร ลองเปลี่ยนมาใช้จานชามสีน้ำเงินดูสิคะ นอกจากนี้ เนื่องจากสีน้ำเงินเป็นธาตุน้ำ จึงเข้ากันได้ดีกับสีเขียวซึ่งเป็นธาตุไม้ และช่วยเสริมดวงการงานได้เป็นอย่างดีค่ะ หากใช้คู่กับสีโทนอุ่นอย่างสีส้มหรือสีชมพู ก็จะช่วยเสริมดวงความรักและครอบครัวได้ด้วย แต่มีข้อควรระวังนะคะ สีน้ำเงินมีพลังหยินที่แรง จึงไม่ถูกกับทิศเหนือค่ะ และด้วยคุณสมบัติของการไหล ทำให้เชื่อว่ากระเป๋าสตางค์สีน้ำเงิน จะทำให้เงินทองไหลออกไปได้ง่าย และฉุดดวงการเงินให้ตกต่ำลงค่ะ ทุกท่านก็ลองนำพลังของสีน้ำเงินไปปรับใช้อย่างชาญฉลาด เพื่อเสริมดวงกันดูนะคะ อู สีทอง พลังแห่งโชคลาภขั้นสุด สีทองเป็นสีที่มีพลังมหาศาลมากเลยนะคะ ไม่ว่าใครในโลกก็อยากจะมีโชคลาภเงินทอง และสีทองก็เป็นภาพลักษณ์ของความร่ำรวยใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าใช้มากจนทองอร่ามไปทั้งตัว ก็อาจจะถูกมองว่าไม่มีรสนิยมหรือดูลิเกไปหน่อยใช่ไหมคะ ดังนั้น หากใช้ไม่ถูกวิธี ก็อาจจะให้ผลตรงกันข้ามได้ค่ะ ในทางฮวงจุ้ยเอง สีทองก็มีความหมายที่ทรงพลังอย่างยิ่ง หากใช้อย่างถูกหลัก ก็จะได้รับพลังอันแข็งแกร่งมาช่วยเหลือเราค่ะ พลังของสีทองไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเงินทองเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยเสริมดวงโดยรวมและช่วยปลูกพรสวรรค์ในตัวเรา ให้เบ่งบานได้อีกด้วย การใช้สีทองอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้ดวงดีๆ หมุนเวียนเข้ามา ทำให้มีโชคลาภทางการเงิน ทรัพย์สินเพิ่มพูน เกิดเป็นวงจรแห่งความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ดังนั้น ในช่วงเวลาที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือท้าทายสิ่งใหม่ๆ สีทองจะเป็นผู้ช่วยที่แข็งแกร่ง และนำพาเราไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ค่ะ แน่นอนว่ากระเป๋าสตางค์สีทองมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเสริมดวงและโชคลาภทางการเงิน ช่วยเก็บทรัพย์สิน ให้คงอยู่กับเราได้เป็นอย่างดีค่ะ และหากต้องการดึงพลังของสีทองออกมาใช้ให้เต็มที่ ลองหาของตกแต่งชิ้นเล็กๆ สีทองไปวางไว้ทาง ทิศตะวันตกของห้องดูนะคะ ทิศตะวันตกเป็นทิศที่เชื่อว่าจะช่วยเรียกโชคลาภเงินทองเข้ามา การทำความสะอาดบริเวณนั้น ให้สวยงามอยู่เสมอก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ สีที่เข้ากันได้ดีกับสีทองคือ สีขาว ซึ่งจะช่วยเสริมพลังของสีทองให้เพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อใช้คู่กับสีชมพู ก็จะช่วยเสริมดวงความรักได้ค่ะ แต่มีข้อควรระวังคือ หากกระเป๋าสตางค์หรือของใช้สีทองของคุณสกปรกหรือก่อโทม จะกลายเป็นผลเสียทันทีนะคะ ดังนั้นต้องหมั่นดูแลรักษาให้สะอาดสวยงามอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้โชคลาภเงินทองหนีหายไปไหน และดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ เร็ว สีชมพู เสริมดวงของผู้หญิงแบบครบวงจร สีชมพูเป็นสีที่ดูเป็นผู้หญิงและน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ สีชมพูอ่อนๆจะช่วยให้บรรยากาศ โดยรอบดูอบอุ่นและสดใสขึ้นมาทันที ในทางฮวงจุ้ย สีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันดี ค่ะ และยังเชื่อว่ามีพลังในการเสริมดวงของผู้หญิงโดยรวมให้ดีขึ้น ทั้งในเรื่องความรัก การแต่งงาน และช่วยนำพาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ สีชมพูมีหลายเฉดตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้มสด ซึ่งแต่ละเฉดก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ สีชมพูเข้มจะช่วยเพิ่มความสดใสและความกระตือรือร้น ส่วนสีชมพูอ่อนจะให้ผลดีในด้านการเยียวยาและความงามค่ะ วิธีที่ดีในการนำสีชมพูมาใช้ใกล้ตัวก็คือ หินโรสควอตซ์ค่ะ โรสควอตซ์เป็นหินควอตซ์สีชมพูที่เชื่อกันว่าช่วยเสริมดวงความรักได้เป็นอย่างดี การนำมาร้อยเป็นสร้อยข้อมือติดตัวไว้ก็จะดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้ การนำสีชมพูมาใช้ในห้องนอนก็ส่งผลดีต่อดวงความรักเช่นกันค่ะ เพราะห้องนอนเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดตามหลักฮวงจุ้ย เป็นที่ที่เราจะดูดซับพลังงาน ชี่ ในบ้านเข้าสู่ร่างกายได้มากที่สุด ลองเปลี่ยนผ้าม่าน ผ้าปูที่นอน หรือปลอกหมอนเป็นสีชมพูดูสิคะ ส่วนสีที่เข้ากันได้ดีกับสีชมพูคือ สีขาว ซึ่งจะช่วยเสริมดวงการเงินได้ และการจับคู่กับสีส้ม หรือสีฟ้าอ่อน ก็ดีต่อดวงความรักเช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่คิดว่าเรื่องความรักไม่เกี่ยวกับตัวเองแล้ว สีชมพูก็ยังช่วยเสริมดวงในเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนและการงานได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัว ให้เป็นสีชมพู แค่มีของใช้ใกล้ตัวเป็นสีชมพูสักชิ้นก็เห็นผลแล้วค่ะ สี่ สีขาว พลังแห่งการชำระล้างและเริ่มต้นใหม่ สีขาวให้ภาพลักษณ์ที่สะอาดบริสุทธิ์และสดใหม่ใช่ไหม ค่ะ ในทางฮวงจุ้ยเอง สีขาวก็หมายถึง การชำระล้าง เช่นกันค่ะ เชื่อว่ามีพลังในการปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปและเชิญชวนพลังงานดีๆเข้ามาแทน ดังนั้น การใช้สีขาวจะช่วยชำระล้างทั้งจิตใจและพื้นที่รอบตัว ช่วยเยียวยาความเครียดและความเหนื่อยล้าได้ค่ะ สีขาวยังเป็นสัญลักษณ์ของ การเริ่มต้นใหม่ หรือการรีเซ็ตอีกด้วย ดังนั้น ในช่วงเวลาที่ต้องเข้าสู่สภาพแวดล้อมหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ เช่น การเข้าเรียนหรือเริ่มงานใหม่ การนำสีขาวมาใช้จะดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้ มีความเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์สีขาวจะช่วยชำระล้างพลังงานที่ไม่ดี ทำให้เงินไม่รั่วไหลและเก็บเงินได้ง่ายขึ้น จึงดีต่อดวงการเงินค่ะ หากนำพลังการชำระล้างของสีขาวมาใช้ในการตกแต่งภายใน ก็จะช่วยชำระล้างพลังงานในห้อง ทำให้บรรยากาศดูสว่างและสะอาดตาขึ้น โดยเฉพาะการใช้สีขาวในห้องนอนจะช่วยให้เกิดผลในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจได้ดีเยี่ยม การใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวจะช่วยเยียวยาจิตใจ และทำให้นอนหลับสนิทยิ่งขึ้นค่ะ สีที่เข้ากันได้ดีกับสีขาว หากเป็นเรื่องความรักก็คือ สีชมพู ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าสีขาวเพียงอย่างเดียว อาจจะให้ความรู้สึกเย็นชาและจืดชืดเกินไป เหมือนกับสีอื่นๆ ที่ถ้าใช้เพียงสีเดียว อาจจะดูแรงเกินไป การนำมาผสมผสานกัน จึงเปรียบเสมือนเป็นตัวกลางที่ช่วยสร้างความสมดุลค่ะ การจับคู่กับสีเบจหรือสีเขียวอ่อนก็จะช่วยลดความเย็นชาของสีขาว และสร้างความรู้สึกที่นุ่มนวลขึ้นได้ค่ะ ดังนั้น การใช้สีขาวร่วมกับสีอื่นๆ จึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ บ่า สีม่วง พลังทางจิตวิญญาณขั้นสูง ในสมัยโบราณ สีม่วงถือเป็นสีของชนชั้นสูง มีเพียงผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้นที่จะสามารถสวมใส่ได้ ด้วยเหตุนี้ สีม่วงจึงให้ภาพลักษณ์ที่สูงส่ง หรูหรา และลึกลับใช่ไหมคะ ในทางฮวงจุ้ยเอง สีม่วงก็เป็นสัญลักษณ์ของความมีระดับ ความลึกซึ้ง และพลังทางจิตวิญญาณขั้นสูงเช่นกันค่ะ สีม่วงเป็นสีธาตุไฟที่ทรงพลัง มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับสีแดง แต่สีม่วงจะให้ความรู้สึกถึงความสง่างาม และวุฒิภาวะของผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าสีแดงค่ะ สีแดงจะกระตุ้นประสาทสัมผัส แต่สีม่วงจะช่วยขัดเกลาประสาทสัมผัสนั้นให้เฉียบคมยิ่งขึ้น การสวมใส่สีม่วงจะทำให้ผู้คนรอบข้างมองคุณด้วยความเคารพยำเกรง นั่นเพราะการสวมใส่สีม่วงจะทำให้คุณตระหนักรู้ในตัวเอง เกิดความสง่างามขึ้นโดยธรรมชาติ และสามารถแสดงพฤติกรรมของผู้นำออกมาได้ค่ะ ดังนั้น เวลาที่ต้องการนำเสนอตัวเองในที่ทำงาน การใช้สีม่วงจะเหมาะสมมากค่ะ นอกจากนี้ ว่ากันว่าคนที่ชอบสีม่วงมักจะเป็นคนรอบคอบและไม่ถูกหลอกง่าย ดังนั้น หากคุณเป็นคนขี้ลืมหรือถูกหลอกง่าย การลองนำสีม่วงมาใช้จะช่วยสร้างความสงบและเยือกเย็น และอาจจะช่วยแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ค่ะ แน่นอนว่าสีม่วงก็ส่งผลดีต่อดวงการเงินเช่นกัน การนำของใช้ชิ้นเล็กๆสีม่วงมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระปุกออมสิน หรือการสวมใส่เครื่องประดับสีม่วงจะช่วยดึงดูดโชคลาภได้ค่ะ โดยเฉพาะอัญมณีหรือหิน นำโชคสีม่วงนั้น เชื่อกันว่าช่วยเสริมดวงการเงินได้เป็นอย่างดี ลองดูนะคะ สีที่เข้ากันได้ดีกับสีม่วงคือ สีส้ม ซึ่งจะช่วยสร้างพลังและความกระตือรือร้น ดึงดูดพลังงานบวกเข้ามา และเมื่อใช้คู่กับสีเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสว่างและความหวัง ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้สูงขึ้น และดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามา จึงดีต่อดวงการเงินมากค่ะ เนื่องจากสีม่วงเป็นสีที่มีคนชอบและไม่ชอบค่อนข้างชัดเจน หากรู้สึกไม่กล้าที่จะสวมใส่ ลองหาดอกไม้สีม่วงมาประดับห้อง หรือใช้ภาพพื้นหลังมือถือเป็นสีม่วง ก็จะช่วยเสริมดวงด้านชื่อเสียงและสังคมได้เช่นกันค่ะ สีม่วงมีพลังที่แรงมาก แค่ใช้เพียงเล็กน้อยก็ให้ผลลัพธ์ที่เพียงพอแล้ว ค่ะ ในทางกลับกัน หากใช้ตกแต่งทั้งห้องเป็นสีม่วง อาจจะทำให้พลังของสีกลืนกินตัวตนของเรา และเกิดผลเสียได้เลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญคือ แฟชั่นหรือของใช้ต่างๆ หากสกปรกก็จะทำให้พลังลดลงอย่างมาก การดูแลรักษาให้สะอาด จึงเป็นหัวใจสำคัญค่ะ สีที่อยากให้เลี่ยงเด็ดขาด สีดำและสีเทา ช่วงนี้เสื้อผ้าสีดำกำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ แต่เรื่องนี้ ป้าขอพูดอะไรสักหน่อยเถอะ ค่ะ สมัยก่อน เสื้อผ้าสีดำจะใส่กันเฉพาะในงานศพเท่านั้น การนำมาใส่ในชีวิตประจำวันจึงถือเป็นลางไม่ดีและเป็นสีที่คนหลีกเลี่ยงกันค่ะ สำหรับคนรุ่นป้าที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา การเห็นผู้คนใส่ชุดสีดำเดินกันเต็มไปทั่ว ทำให้รู้สึกว่าโลกมันหม่นหมอง และกำลังจะเดินไปในทิศทางที่ไม่ดีเลยล่ะค่ะ ในทางฮวงจุ้ยเอง สีดำก็เป็นสัญลักษณ์ของความลับ ค่ะ ในแง่ดีคือการรักษาความลับ ความน่าเชื่อถือ และความสันโดษ ซึ่งก็เป็นความหมายที่เหมาะกับงานที่เป็นทางการหรือ งานไว้ทุกข์ ช่วยสร้างบรรยากาศที่เคร่งขรึมได้ดีค่ะ และยังมีผลในการผลักไสหรือปฏิเสธคนบางคนได้ด้วย ดังนั้น หากต้องการตัดขาดความสัมพันธ์กับใครสักคน สีดำจะได้ผลดีเยี่ยมเลยค่ะ แต่สำหรับการพบปะสังสรรค์ในชีวิตประจำวัน ป้าไม่แนะนำเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าสีดำมีพลังหยินที่แรงมาก หากใช้มากเกินไป เราจะได้รับอิทธิพลจากด้านลบของสีดำอย่างเต็มที่ ซึ่งก็คือ ความหยุดนิ่ง และความซบเซาค่ะ ป้ามีคนรู้จักคนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวสีดำทั้งตัวเป็นประจำ ป้าเคยขอร้องให้เขาเลิกใส่สีดำแล้วเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูบ้าง แต่เขาก็ไม่ยอมฟังเลยค่ะ สุดท้ายเขาก็ป่วยหนัก จนต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ และแม้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว เขาก็ยังไม่ยอมเลิกใส่ชุดดำ จนในที่สุดโรคก็กลับมากำเริบอีกครั้งค่ะ ดังนั้น หากจะนำสีดำมาใช้ในแฟชั่น ควรใช้คู่กับสีที่เข้ากันได้อย่างสีแดงหรือสีเขียว เพื่อช่วยลดถอนพลังแห่งความหยุดนิ่งลงนะคะ แน่นอนว่าในบ้านก็เช่นกัน หากมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่หรือพรมสีดำ ก็จะทำให้เราได้รับอิทธิพลของความซบเซาได้ ควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด หรือหากมีอยู่แล้วก็ควรหาหมอนอิงสีสว่างสาง มาวางทับเพื่อลดทอนพลังงานนั้นค่ะ อีกสีหนึ่งที่อยากให้หลีกเลี่ยงก็คือ สีเทา ข้าปาเป็นคนชอบสีสันสดใส เลยอาจจะรู้สึกกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ แต่การได้เห็นหญิงสาวที่ควรจะสดใสเปล่งปลั่ง กลับเดินกันในชุดสีหม่นๆอย่างสีดำหรือสีเทา มันทำให้ป้ารู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ นั่นก็เพราะในทางฮวงจุ้ย สีเทาเป็นตัวแทนของความจืดชืด ความหม่นหมอง และความไม่ชัดเจน เป็นสีที่ทำให้การไหลเวียนของพลังงานหยุดชะงักค่ะ หญิงสาวเหล่านั้นกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่บั่นทอนพลังงานของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ พูดไปก็จะหาว่า แต่สังเกตไหมคะว่าคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีเทา มักจะดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะพวกเขาได้รับพลังแห่งความซบเซาของสีเหล่านั้นเข้าไปเต็มๆ ทำให้ขาดแรงจูงใจ รู้สึกไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า จนกลายเป็นคนเฉื่อยชาในทุกๆเรื่อง และพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ข้อดีของสีเทาก็มีนะคะ คือช่วยให้จิตใจสงบและรักษาสถานะที่เป็นอยู่ได้ จึงถูกจัดเป็นสีที่ช่วยเสริมดวงการงานได้เช่นกัน เพราะมันช่วยให้ทั้งตัวเราและคู่สนทนาใจเย็นลง และมีสติมากขึ้นค่ะ แต่หากใช้มากเกินไป เช่น ใส่ชุดเดรสสีเทา หรือห้องที่มีเพดานสีเทา ก็จะเกิดผลเสียได้เช่นกัน ค่ะ มันจะสร้างความประทับใจในแง่ลบให้กับอีกฝ่าย และทำให้ตัวเราเองรู้สึกหดหู่ได้เลย พลังของมันแรงขนาดนั้นเลยนะคะ ดังนั้น ควรใช้แค่กับของชิ้นเล็กๆก็พอค่ะ ครั้งนี้เราก็ได้พูดคุยกันเรื่องสีสัน โดยอ้างอิงหลักฮวงจุ้ยกันไปแล้วนะคะ ทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าสีที่ท่านชอบนั้น มีความหมายซ่อนอยู่ และหากใช้อย่างถูกวิธี สีเหล่านั้นก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่คอยช่วยเหลือเราได้ ป้าชอบสีสันที่สดใสก็เพราะอยากให้จิตใจตัวเองเบิกบานอยู่เสมอค่ะ และในวงการบันเทิงที่ป้าอยู่ ก็มีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมาย ป้าก็อยากจะทำให้บรรยากาศตรงนั้นสว่างสดใสขึ้นมาค่ะ ป้าไม่อยากใช้สีที่ดูขุ่นมัวอย่างสีดำหรือสีเทาเลย และเมื่อเห็นใครแต่งตัวด้วยสีเหล่านั้น ก็รู้สึกว่า บรรยากาศตรงนั้นมันดูหม่นหมองไปเลยค่ะ ตอนแรกป้าเคยคิดเล่นๆกึ่งจริงจังว่า ถ้าเราเปลี่ยนชุดลายพรางของทหารให้เป็นสีชมพูหรือสีสันสดใส ความคิดที่จะทำสงครามคงจะหมดไป ถ้าชุดทหารน่ารักน่ารัก มีระบายฟรุ้งฟริ้ง โลกของเราคงจะสงบสุขขึ้นเยอะเลยนะคะ จริงๆนะคะ ถ้ามีแต่สีดำกับสีเทา โลกคงจะหยุดนิ่งไปหมดแน่ๆ ลองมองดูธรรมชาติสิคะ ดอกไม้ก็มีแต่สีแดง ม่วง เหลือง ส่วนใบไม้ก็เขียวชอุ่ม สีดำกับสีเทาทำให้ป้านึกถึงซากปรักหักพังหลังสงคราม เป็นภาพของความสูญเสียที่ชัดเจนมากค่ะ ดังนั้น ทุกท่านคะ ลองใช้สีสันต่างๆให้เหมือนกับดอกไม้ในธรรมชาติกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนำพลังบวกและพลังแห่งการเยียวยาของสีสันที่สดใสมาใช้ เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ สำหรับคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้ หากไม่เป็นการรบกวน ช่วยพิมพ์คำว่า ขอบคุณ ทิ้งไว้ในช่องความคิดเห็นหน่อยได้ไหมคะ ไม่ใช่ขอบคุณป้านะคะ แต่เป็นการขอบคุณผู้คนรอบข้าง และขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ หากเรื่องราวนี้โดนใจคุณ ช่วยกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเตรียมรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วเราจะได้กลับมาพบกันอีก แน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ